สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะนำเพื่อนๆไปชมความคืบหน้าการก่อสร้างสถานีอู่ตะเภา สัตหีบนะครับ ก็เป็น สถานีที่ก่อสร้างขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวผมจะเดินดูรอบๆนะครับของ ตัวสถานีอู่ตะเภา บริเวณตรงนี้ก็เป็นดูแล้วเป็นลานจอดรถ นะครับสำหรับ นำรถยนต์นะครับมาแล้วก็มาสามารถจะมาจอดตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็มีอาคารนะ ด้านหน้านะครับ แล้วเลยอาคารไปก็เป็นรางนะครับ เป็นชานชาลา ด้านขวานี่ก็เป็นอาคารแบบ2ชั้น ผมเห็นมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านในด้วยนะ เห็นอยู่ประมาณ 2-3 ท่านแสดงว่า อาคารหลังนี้ก็ก่อสร้างเสร็จแล้ว ด้านท้ายนะครับ เดินมาหน่อยก็เป็น รางรถไฟนะครับ แล้วก็ชานชาลา สำหรับทางเข้ามาที่สถานีรถไฟอู่ตะเภานะครับ เขาก็มีทางแยกเข้ามานะครับ จากทางหลวง ก็จะเป็นทางแยกเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะ วิ่งไปถึงท่าเรือสัตหีบ แล้วก็ไป หาดทรายนะครับ ก็บนพวกหาดน้ำใสหาดนางรำนางรองนะครับ ก็สามารถจะเข้าไปได้ ในทางหลวง3216เนี่ยแหละ ก็เป็นเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ ต่อมาจากสถานีภูตาหลวง จริงๆแล้วสถานีอู่ตะเภาสร้างเสร็จเนี่ย ผมว่า รถไฟเนี่ยวิ่งมาถึงอู่ตะเภาก่อนก็ได้นะครับ วิ่งมาใช้งานที่สถานีอู่ตะเภาผมว่าก็ดีนะ สำหรับที่ตั้งนะครับก็อยู่ด้านทิศใต้ของอ่างเก็บน้ำกองทัพเรือ บริเวณรอบนอกก็ยังต้องมีการก่อสร้างอยู่นะครับแต่ว่าตัวอาคารเนี่ย นะครับเท่าที่ดูแล้วก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับมาจะเสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นส่วนใหญ่ หวังว่าคงจะได้เปิดใช้ในเร็วๆนี้ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ